ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel มอตโตมหาเมตตานะครับผมนะ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งเลยนะว่าผมดูอย่างจริงจังดูอย่างตั้งใจ แต่ว่าทำไมต้องบอกว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสครับผมประมาณนี้นี่ที่ต้องบอกกันทุกครั้งเพราะว่าช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันนะเผื่อท่านที่มาดูใหม่ๆจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้ แล้วบุญวาสนาของแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันอีกต่างหากนี่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะ แล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage นะครับมอตโตมหาเมตตาของผมนี้ไว้นะครับน่าติดไปติดตามกันไว้ไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ เพื่อติดตามข่าวสารอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงรายละเอียดการเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดสรรหามาตามวาระโอกาสอันเหมาะสมนะครับเอาโอเคนะครับมาถึงส่วนการดูดวงตามแบบฉบับของผมจะเน้นไปที่การดูแบบเลือกไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับจะมีไพ่ให้เลือก3กองโดยที่ผมจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะครับผมเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็มีไพ่ให้เลือก3กองกองที่1หลวงพ่อรวยกองที่2หลวงพ่อทันใจและกองที่3องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยากให้ทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกแล้วไม่ตรงใจเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรลองดูกองอื่นได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสตามที่บอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1คุณได้ไพ่5ไม้เท้าโอ้โห การต่อสู้การแข่งขัน7ไม้เท้าการปกป้องตัวเอง Hierophant ทำดีได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง Death การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จ The Sun มาสบายหายห่วงไม่ต้องพูดกันยืดยาว ขยายความกันคุณกองที่1ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ จะเป็นเรื่องของ ถ้าคุณแข่งขัน ในธุรกิจการค้าการงานใดๆหรือมีคู่แข่งใดๆคุณจะชนะการแข่งขันถ้าคุณประมูลงานใดๆเปิดโปรเจกต์ใดๆคุณมีโอกาสชนะ หรืออีกในหนึ่งตีความอีกทางหนึ่งแปลว่า ถ้ามีความชุลมุนวุ่นวายใดๆอยู่มีการแข่งขันใดๆอยู่ที่คุณต้องปกป้องคุ้มครองตัวเองเหตุการณ์เหล่านี้กำลังคลี่คลาย คลี่คลายไปเอง ตามดวงชะตาตามบุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับผมนะมากบ้างน้อยบ้างนี่คือพลังงานรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำดีได้ดีแน่นอนแต่ถ้าทำอะไรไม่ดีไว้ขอให้ระวังเพราะว่า สิ่งที่ทำไว้กำลังจะเช็คบิลให้ว่าคุณจะได้ผลดีหรือผลเสียตามการกระทำนะครับผมชัดเจนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน Death คือการเปลี่ยนแปลงนะครับผมถ้าลำพังใบเดียวเนี่ยอาจจะมองว่าไม่ดีแต่เมื่อมาประกบมีไพ่ The Sun ประกบนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ปัญหาทั้งหลายที่เคยมีจะทุเลาเบาบางหรือยุติลงได้อย่างเหลือเชื่อ การแข่งแย่งแข่งขันแย่งชิงใดๆก็แล้วแต่คุณจะเป็นผู้ชนะอย่างสุจริตนะอย่างขาวสะอาดนะ ถ้าใครจะไปตุกติกกับใครอันนี้ไม่แนะนำนะถ้าใครจะไปตุกติกเขาระวังนะครับไม่ควรนะครับต้องสุจริตนะครับ การแข่งขันอย่างสุจริตคุณจะชนะ แล้วก็การปกป้องคุ้มครองตัวเองของคุณไม่ต้องห่วงคุณแข็งแกร่งพอ เหตุการณ์จะคลี่คลายไปเองย้ำเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นไม่ต้องพูดกันยืดยาว The Sun มาไม่รู้จะขยายความยังไงให้มันยืดยาวเสียเวลานะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น ชัดเจนนะครับย้ำนะครับ เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายใดๆการแข่งขันใดๆคุณจะชนะหรือในอีกในหนึ่งคือเหตุการณ์ชุลมุนจะคลี่คลายนะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากไม่มีใครทำอันตรายใดๆคุณได้ความสำเร็จของคุณจะมาจากการทำดีของคุณเองการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแน่นอนคุณกองที่ 1 ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่ 2 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณกองที่ 2 คุณได้ไพ่ Hangman โอ้ อดทนรอคอยอะไรมาเนิ่นนานหรือเปล่า5ดาบ คุณจะตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น7ดาบ คุณจะเริ่มรู้ตัวว่าอะไรควรไม่ควรอะไรควรแบกอะไรควรทิ้ง6ถ้วยอาจจะได้รับสิ่งดีๆจากคนแวดล้อม มากบ้างน้อยบ้างตามบุญวาสนา The World The World มาไม่ต้องทายกันเยอะไม่ต้องพูดกันเยอะนะสุขสมหวังแน่นอนสำเร็จแน่นอนแทบจะทุกประการตามกรรมตามกำลังแรงบุญมาขยายความกันคุณกองที่2คุณรออะไรอยู่หรือเปล่า คุณรอลุ้นอะไรอยู่หรือเปล่าคุณรอเฝ้ารอให้เกิดสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นคุณรอปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่า ครูตอนนี้คุณจะเริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่คุณลงแรงกายใจทำไปนั้นมันควรแค่ไหนควรทำต่อหรือควรพอแค่นี้หรือควรจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าจะหาอะไรทำเพิ่มคุณจะเริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็จะตัดสินใจวางบางอย่างลงทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังที่ไม่เกิดประโยชน์คุณก็จะตัดสินใจตัดใจวางได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่เหมาะสม ระหว่างทางคุณจะมีผู้ที่เห็นคุณงามความดีของคุณเข้ามาให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังแรงกายหรือแม้แต่การให้ connection การเสนอช่องทางดีๆให้คุณได้หมดนะครับเป็นคนในสังคมของคุณนั่นแหละ มีแนวโน้มจะเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับพลังยังไม่มีพลังงานคนใหม่นะ จะเป็นคนเดิมๆในสังคมนำสิ่งดีๆมาให้คุณ The World มาขนาดนี้ไม่ต้องพูดกันมาก ทุกอย่างกันที่ ตึงเครียดจะคลี่คลาย แล้วก็สิ่งที่หวังไว้จะได้สมปรารถนา พลังงาน The World บอกชัดเจนว่าเหตุการณ์ดีๆมาถึงแล้ว สิ่งที่คุณรอคอยมายาวนานกำลังจะคลี่คลายแล้ว คุณกองที่2นะ นี่คือความสำเร็จของคุณ สิ่งที่รอคอยมานานกำลังจะคลี่คลาย คลี่คลายไปด้วยตัวมันเอง กาลเวลาช่วยด้วย แล้วก็คุณตัดสินใจได้เด็ดขาดมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีคนแวดล้อมสนับสนุน และท้ายที่สุด สำเร็จสมหวังแน่นอน จะทุกประการหรือไม่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านมาไม่เท่ากันนะครับผมนะ นี่คือพลังงานรวมไพ่มาแบบนี้ ผมก็อ่านไปแบบนี้ ถ้ารู้สึกตรงก็รับไว้ปรับใช้ประยุกต์ใช้ แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงก็ดูกองอื่นได้ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ดูเพลินๆอย่างที่บอกทุกครั้ง เป็นกำลังใจให้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่1ถ้วย 4ไม้เท้าThe Hermit สุขสงบสบายใจThe Fool สิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ หนทางใหม่ๆ สองไม้เท้า การคาดหวังได้ถึงอนาคตอันสดใส ความสำเร็จของคุณกองที่3ขยายความกัน1ถ้วย เน้นในเรื่องความสัมพันธ์จะดีขึ้น ใครที่มีความสัมพันธ์แย่ๆจะดีขึ้นจะคลี่คลาย อะไรแย่ๆร้ายๆจะพ้นทางไปอะไรดีๆจะเข้ามาที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้น สี่ไม้เท้าบอกชัดเจนว่าคุณมาถูกทางแล้ว ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมผู้คนแวดล้อมเขา มีความยินดีกับคุณพร้อมที่จะสนับสนุนคุณและก็ Hermit ผลตอบแทนที่จะได้รับช่วงนี้โดดเด่นมากในเรื่องความสุขสงบ สุขกายสบายใจไม่ต้องไปวุ่นวายแข่งแย่งแข่งขันกับใคร ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องแข่งกับเวลา เรียกว่าชีวิต slow life ชิลๆก็ได้ ไม่ได้แปลว่าขี้เกียจนะ แต่หมายความว่าไอ้พวกภารกิจเร่งด่วนทั้งหลายมันจะคลี่คลาย แล้วก็มีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้น มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ใครอดหลับอดนอนจะได้พักผ่อนมากขึ้นมีเวลาออกกำลังกายอยู่กับตัวเอง กินข้าวดูหนังฟังเพลงได้มากขึ้น มีความสุขกับครอบครัวก็ได้นะ ในกรณีที่มีครอบครัวแล้ว หรือยังไม่มีครอบครัวแต่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับญาติผู้ใหญ่อะไรแล้วแต่จะมีความสุขสงบในครัวเรือนสุขสงบในใจได้หมด คุณจะมีไอเดียบรรเจิดมากมาย มีความคิดสร้างสรรค์มากมาย สิ่งที่ลงทุนลงแรงลงกายลงใจทำไปแล้วจะทยอยสำเร็จ จะทยอยเขาเรียกพัฒนาไปทีละขั้นนะถ้าลงไว้เท่านี้ก็จะไปสู่ขั้นต่อไป ลงไว้เท่านี้ก็จะไปสู่ขั้นต่อไป เติบโตไปตามลำดับขั้นตอน คาดหวังได้ถึงอนาคตอันสดใส คุณกองที่ 3 ความสำเร็จของคุณจะมาตามลำดับขั้นที่คุณได้ลงแรงกายแรงใจไว้นะครับ นอกจากนี้ก็โดดเด่นมากคือความสุขสงบ การอยู่อย่างเรียบง่ายไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นอะไร แต่ว่าสุขสบายมาก ไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้กังวลนะ ไม่มีเรื่องอะไรให้กังวล เรื่องเคร่งเครียด เรื่องเร่งรีบจะหายไป คนรอบข้างสนับสนุนความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะดีขึ้น นี่คือความสำเร็จของคุณกองที่ 3 ประมาณนี้นะครับ สิ่งรอบๆตัวจะคลี่คลาย สิ่งที่ลงแรงกายใจไปจะทยอยสำเร็จตามลำดับขั้น และคุณจะมีความสุขสงบในชีวิตมากๆครับ คุณกองที่ 3 เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับ ครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะ ก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะ ดวงใครก็ดวงใครนะ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะ ส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับ ท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ มีเป็นร้อยเลยนะครับ วิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับ เพื่อรับข่าวสารอื่นๆ การดูดวงแบบอื่นๆ ที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆ ที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ